สวัสดีครับวันนี้ผมกสิมาซิมบักม่วงงาช้างแดงนะครับ หรือ คนไต้หวันเพิ่นเอิ้นเรียกว่าหงเซียนหยานครับ เป็นบักม่วงของไต้หวันครับ ลักษณะลูกเวลาสุกจะมีสีแดงครับเวลาถึกแดดครับ ลูกนี้ก็สิประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ลูกนี้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าใหญ่เต็มที่ก็สิ2 ถึง 3 กิโลนะครับ มะม่วงนี้สิ ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ ผลดกครับ สีสันสวยงามครับ กินหน่วยเดียวบ่หมดนะครับ เอามาปอกกันเลยครับผม เนื้อสีเหลืองเข้มครับ เนื้อ บ่มีเสี้ยนเปลือกหนาครับ มีกลิ่นหอม ครับ เนื้อสวยงามครับ มีเปลือกที่หนาครับ ครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกเดียวก็เต็มจานแล้วครับ เนื้อสวยงามครับ เนื้อละเอียดครับบ่มีเสี้ยน แล้วก็เปลือกหนาบ่เละครับ เนื้อแน่นครับ มาชิมกันเลยครับผม ลักษณะเนื้อนะครับสี ละเอียดนะครับบ่มีเสี้ยนนะครับ เนื้อแน่นครับสีบ่เละนะครับ สีเหลืองเข้มนะครับ สวยงามนะครับ สี น่า กินนะครับ หวานครับ หวานปานกลางครับ แล้วก็หอม แล้วก็เนียนละเอียดครับ รสชาติเนียนรู้สึกว่ารสชาติใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นมะม่วงรสชาติใช้ได้ แล้วก็หน่วยใหญ่สีสันสวยงามครับ ความหวานกับปานกลางครับบ่หวานหลาย คล้ายๆมะม่วงแก้วครับ รสชาตินะครับ ก็ถือว่าเป็นมะม่วงที่ลูกใหญ่ผลดกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อสิมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับผม